สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook Fanpage นะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณทุกการติดตามที่สำคัญขอบคุณอย่างมากมายสำหรับการเบิ่งคลิปวิดีโอค่ะ เบิ่งคลิปวิดีโอพี่น้องคะ พี่น้องเบิ่งย้อนหลัง หรือว่าเบิ่งแบบสาวน้ำยืนลงปับเบิ่งปุ๊บจังซี่ก็ได้คือกัน ผู้ใดบ่มีเวลาเบิ่ง เบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปเก่าๆ ค้นไปเบิ่งก็ได้คือกันนะคะ ว่างยามใดให้คิดฮอดคิดถึงช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน หรือว่าทั้งเพจนะคะ พี่น้องมาค้นเบิ่งคลิปวิดีโอเก่าๆ คลิปวิดีโอย้อนหลังได้คือกันนะคะ อยากให้พี่น้องซอยเบิ่งคลิปวิดีโอเป็นแฮงใจ แล้วก็หลายๆคนมาหาสาวน้ำยืน ยามพ้อหน้าพ้อตากัน เบิ่งให้อยู่เด้อ เบิ่งคลิปจนจบเด้ บ่ได้ข้าม ข้ามโฆษณาเลย เพิ่นว่าฟังแล้วก็มีความสุขพี่น้อง คือลางเทื่อเฮาเบิ่งบ่จบนะคะ พี่น้องเฮามีธุระต้องไปเฮ็ด ก็จั่งมาเบิ่งใหม่ก็ได้ เขาก็จะต่อเนื่องไปนะคะ พี่น้อง แบบนั้นก็ได้คือกันค่ะ ลางเทื่อคลิปมันอาจจะยาวแหน่ เฮาก็ถ้ามีธุระเฮาก็ไปเฮ็ดธุระแล้ว เฮาก็จะกลับมาเบิ่งต่อก็ได้คือกันนะคะ พี่น้อง คลิปเก่าก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่สำคัญว่าต้องเบิ่งแต่คลิปใหม่ๆเท่านั้น คลิปใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในช่อง พี่น้องเบิ่งได้เลย ยามว่างพี่น้องมาเป็นแฮงใจ มาเบิ่งคลิปซอยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณอย่างมากมาย ในมื้อที่บ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปถ่ายคลิป ในมื้อที่บ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปถ่ายคลิป กะอยู่นี่ล่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ้าน ส่วนหลายก็นั่งอยู่ในห้องจัดรายการวิทยุ เฮ็ดโน่นนั่นนี่อยู่ในนี่ เบิ่งคลิปพี่น้องคือกัน เบิ่งคลิปพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันนะคะ <laughs> ผู้ใดมีหยังกะเบิ่งอ่าโซเชียลอยู่นี่คือกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกช่องทางทุกกำลังใจ คลิปนี้สิเว้าถึงมื้อปิดวง ปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องค่ะ เอาจังซี่ขอเสียงพี่น้อง ผู้ใดสิไปพ้อกันแน่ เอาผู้ใดจะไปขอหน้างาน อ่า ผู้ใดจะไปหน้างานขอกำลังใจใต้คลิปนี้ อยู่ไส อ่า ที่จะไปนะคะ อุบลราชธานีค่ะ ไปแน่นอนค่ะ อ่า เชียงใหม่ค่ะ บินไปแน่นอนวันนั้นห้าคนค่ะ อย่างสินะคะ เตรียมรถบัสไว้แล้ว กทมค่ะ อย่างสิเนาะ เออ ขับรถส่วนตัวไปจากชลบุรีพ้อกันเด้อ จังสินะคะ อ่ะ ขอแฮงใจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้ใดจะไปวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพ ห้าร้อยหกสิบหก นั่นคือมื้อปิดวงปิดฤดูกาล ปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บอสโจเพิ่นก็จะปิดวงปิดฤดูกาลตรงกับวันคล้ายวันเกิดเพิ่นบ่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มิถุนายน เพราะว่าเพิ่นเกิดวันที่ สามสิบ มิถุนายน แต่ว่าปีนี้ ปีนี้เพิ่นยกมือปิดฤดูกาล อีกอย่างงานบ่ทันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง งานหลายๆ <laughs> โยกมาใส่วันคล้ายวันเกิดลูกสาวค่ะ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ วันเกิดจริงๆนั่นคือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ จากที่สาวน้ำยืนได้ถามมือที่ไปเล่นอยู่บ้านอีหลานะคะ อ่า แต่ว่าเพิ่นมาจัดใส่วันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ก็ด้วยว่าความสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ตรงกับวันเสาร์ พี่น้องก็จะได้มาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ อยู่เหนืออยู่กลางตะวันออกอยู่ภาคอีสานเฮาก็จะได้ไปตุ่มไปโฮมมื้อนั้นนะคะ ซึ่งมื้อปิดฤดูกาลเพิ่นก็จะจัดอยู่บ้านบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ พี่น้อง สิบห้า กรกฎาคมนี้ พี่น้องกะมาม่วนซื่นนำกัน ผู้ใดจะมาจากไสจังใด ขอฟังเสียงพี่น้องใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง จากอ่าอุดรเด้อ สิไปกันอยู่ สาวน้ำยืนไปเบิดครอบครัว จังซี้นะ จากหนองคายเด้อ เอื้อยสิไปสองคนก็ว่านะ <laughs> ก็ว่ามาติละเนาะ เออ เอาว่าตอนนี้แล้วผู้บ่มาเด้ว่าซั่น ผู้บ่มาก็ชมออนไลน์ เอาขอกำลังใจผู้ที่จะชมออนไลน์ อ่า เอื้อยจากนอร์เวย์เด้อ ไปบ่ได้ สิส่งแรงใจทางออนไลน์เอา อ่า เอื้อยจากอเมริกาเด้อ จั่งซี้ อ่า อ้ายจากไต้หวันเด้อ สิเป็นกำลังใจให้ทางออนไลน์ จากญี่ปุ่นเด้อ ก็ว่ามาติละบัดตานี้ หรือว่าจากในประเทศเฮาแต่ว่าบ่สะดวกเนาะ ในมื้อนั้นจะชมออนไลน์ เอ้า ขอกำลังใจใต้คลิป ผู้ใดจะไปมือปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วข่าวดีพี่น้อง เพิ่นมีรางวัลน้ำใจเนาะ ที่จะมอบให้พี่น้องนำ สำหรับผู้ที่ติดตามให้การสนับสนุนที่ชมอยู่ อ่า ผู้ที่ไปหน้างาน อืม หนึ่งรางวัลใหญ่นะคะ <laughs> งัวโตหนึ่งคุณพี่น้อง โอ้ย คืออยากได้แท้ <laughs> ผู้ใด ผู้ใดจะเป็นคนโชคดีได้งัวโตหนึ่งนะคะ แจกวัวหนึ่งตัวหน้างาน สำหรับผู้ที่ไปหน้างานนะคะ แล้วก็ผู้ไปหน้างานนี่ อ่า ทองคำอีกห้าเส้นเนาะ ทองคำอีกห้าเส้น ผู้ชมออนไลน์กะทองคำห้าเส้น เดี๋ยวว่าสิว่า เอ้า แล้วผู้ชมออนไลน์บ่ให้งัวบ่ โอ้ย พี่น้อง เสียเพิ่นส่งไปให้จังใดล่ะบัดตานี้ ให้อยู่อเมริกาพุ่นได้ ให้เอาไปให้ผู้อยู่บ้านบ่หรือจังใด เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาจั่งซี้ล่ะเนาะ เพิ่นประกาศออกมาแบบนี้เนาะ กะถ้าอยากได้งัวนี่ต้องไปหน้างาน ไปลุ้นหน้างานพี่น้องค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนาะ นอกจากได้ลุ้นงัวโตหนึ่ง ได้ลุ้นทองคำสิบเส้น อ่า หน้างานห้าเส้น ออนไลน์ห้าเส้น พี่น้องก็จะยังได้ม่วนซื่น มีแนวอยู่แนวกินจากบ้านฮักต่างๆเด้พี่น้อง คือพระเอกนางเอกต่างๆเพิ่นก็จะมีบ้านฮักแม่นบ่คะ แม่ๆพ่อๆบ้านฮักต่างๆ เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง บ้านฮักในบ้านฮัก เพิ่นก็เตรียมแนวอยู่แนวกินนะคะ เพิ่นก็จะมีมาตั้ง ตั้งบูธเนาะ สนั่นเลยในงานนะคะ สาวน้ำยืนเด้ว่าซั่น เจ้ามีหยังบ่ว่าซั่น ก็สิมีอยู่หั่นล่ะพี่น้องค่ะ ส่วนจะเป็นหยังนั่นก็กำลังคิดอยู่ พี่น้องว่าเป็นหยังดีคะ <laughs> ก็เอาตามกำลังเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาสามารถเฮ็ดหยังได้ เฮาก็จะเอาไปสมทบเพิ่นในมื้อนั้น คือว่านะคะ ก็ต้องมีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิตน้ำใจเฮามีให้กันอยู่แล้วนะคะ อ่า ก็เตรียมไปอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปพ้อกันมื้อนั้น แนวอยู่แนวกินก็คือจะหลาย ความม่วนซื่น ความบันเทิงเนี่ย แน่นอึ้งตึง คือว่าเนาะ <laughs> เต็มร้อยอยู่แล้วนะคะ อ่า พี่น้องไปได้หลายค่ะ ไปเป็นแรงใจ ที่อยากฮู้มื้อนี้กะผู้ใดสิไปนำกันแน่ อ่า ใต้คลิปนะคะ ส่งข่าวบอกข่าวพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องไปม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปม่วนซื่นนำกัน ไปตุ้มไปโฮม ในนามของยูทูบเบอร์ คือสาวน้ำยืนนี่เนาะ เป็นทั้ง เอฟ ซี เป็นทั้งยูทูบเบอร์ สาวน้ำยืนก็จะไปคือกัน แล้วก็ในฐานะที่เป็น F อ่า เอฟ ซี ก็จะไปม่วนซื่นกับพี่น้อง ในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์ ก็จะไปเก็บคลิปบรรยากาศนะคะ ในมื้องานมาฝากมาตอนพี่น้อง ผู้บ่ได้ไป หรือว่าผู้ไป ผู้ไปค่าตะมวนก็มีในมื้อนั้น ก็จะเห็นบรรยากาศว่า อ๋อ นี่บ่ตอนที่เขาม่วน บรรยากาศเป็นแบบนี้ สาวน้ำยืนก็จะไปเก็บบรรยากาศมาไว้ให้พี่น้อง ได้เบิ่ง ได้ติดตามกัน ติดตามนำกันไปนี่ล่ะนะคะพี่น้อง ทางช่อง YouTube ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน ติดตามนำกันไปทางเพจ ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะคะ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่งข่าวบอกข่าวกันวันปิดฤดูกาลปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวนพี่น้องไปม่วนซื่นนำกันนะคะ หรือว่าติดตาม อ่า ช่องทางตามที่บอกไป วันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายอีหลีที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณได้หลาย อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ